ผมมาทุกครั้งลงจากรถตู้มาปั๊บผมจะเห็นหลวงพ่อนั่งที่อาสนะแล้วเคาะหัวให้กับญาติโยมตลอดเวลานี่คือไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องทั่วประเทศมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นแล้วก็อยากให้หลวงพ่อเคาะให้ไม้นี้เคาะหัววันหนึ่งหลายพันคนบางทีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน
มีคุณแม่เข้ามาน่าจะน้องเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยพ่อแล้วโทรมาครับเขาขอกำลังใจหลวงพ่อแกบอกขอให้อยู่อีกสัก3
ครับ โอ้โห
ปี 4 ปีเคาะผ่านโทรศัพท์ไปเลย
มีคนหนึ่งแกอายุเยอะมากวันนี้แกตายแกก็ไปเถียงกับยมพบาลบอกว่าทำไมถึงไม่เตือนผมผมยังไม่สะสางพินัยกรรมมาให้ผมตายแบบนี้แล้วลูกหลานมันจะไม่มีปัญหาหรือแต่ยมพบาลแล้วเอาฉันก็มีจดหมายเตือนคุณไปตลอด
กราบหลวงพ่อสุริยันครับวันนี้ผมมากราบหลวงพ่อมาทุกทีหลวงพ่อก็นั่งที่อาสนะตลอด
ใช่
ผมมาทุกครั้งนะหลวงพ่อลงจากรถตู้มาปั๊บผมจะเห็นหลวงพ่อนั่งที่อาสนะแล้วเคาะหัวให้กับญาติโยมและไม้เนี่ยผมเห็นไม้เนี่ยครับเคาะไปที่หัวคนตลอดเวลานี่คือไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องทั่วประเทศมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นแล้วก็อยากให้หลวงพ่อเคาะให้ไม้นี้เคาะหัวคนมากี่ลูกศิษย์แล้วครับหลวงพ่อ
โอ้เยอะมากเลยนะ
วันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งหลายพันคนบางทีเป็นหมื่นหลวงพ่อไม้เนี่ยน่าจะเคาะหัวคนมาเป็นแสนเป็นล้านคน ขออนุญาตนะครับหลวงพ่อผมอยากเห็นไม้เรียวศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเคาะคนมาเป็นแสนเป็นล้านคน
น่าจะเกินล้านนะครับ
น่าจะเกินล้าน
เพราะว่าเวลาหลวงพ่อไปพุทธาภิเษกเนี่ย
พอไปกิจนิมนต์
โอ
ใช่
เนี่ยคน้เยอะก็เอานี้ไปด้วย
พี่ยุงคิดดูว่าขนาดรถหลวงพ่อเนี่ยไปวัดท่าสะแบงวันนั้นนะกราบแม้กระทั่งรถ
ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น <laughs> ผมอยู่วันนั้นผมประคองหลวงพ่อผมเนี่ยเห็นคนเลยเห็นตายายเห็นพี่
เออ ใช่เออใช่ นี่
เอา
น้องสานุศิษย์
ง่ายๆเวลาเราอยู่โรงเรียนครูถือไม้เรียวเราทำไมถึงกลัวนะครูถือไม้เรียวขึ้นเนี่ย
ครับ
ท่องสูตรคูณไม่ได้ท่องได้นะเนี่ยเราต้องคิดย้อนไปอีก
อืม
คนไม่ขยันมาอยู่เห็นหลวงพ่อก็ขยันคนมันทำความชั่วเห็นตรงนี้ก็กลัวบาปกลัวกรรม
เราคิดไปอย่างนั้นครูให้ท่องสูตรคูณนี่ครูเอาไม้เรียวนั้นท่องแม่2ถึงแม่12ให้ได้นั่นนี่ถ้าไม่ได้โดนนะนี่โดนนั่นเราก็กลัวแล้วบาป
แต่มันทำได้จริง
มันก็ทำได้จริงมันกลัว
มันทำได้จริงเพราะมันกลัวครูบาอาจารย์ดังนั้นไม้เรียวเนี่ยที่เคาะหัวคนคือกุศโลบาย
เนี่ย ถามคนสมัยเก่าก็ได้ที่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งผ่านไม้เรียวกี่คนล่ะ ก่อนจะได้เป็นด็อกเตอร์ก็หลายหลายคนนะที่ผ่านไม้เรียวครูบาอาจารย์สมัยเก่ามา
ครับ
แต่สมัยทุกวันนี้มันไม่รู้แต่สมัยเก่านี่เราเห็นว่าไม้เรียวนี่สั่งสอนเด็กนักเรียนทั้งหลายได้เป็นตำรวจทหารเยอะแยะบ้านนอกเรา
ครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า ครับ
เพราะไม้อันเดียวนี่ที่ครูถือขึ้นมาเนี่ย
จริงหลวงพ่อ
นี่นั่งเนี่ยชี้เลยเนี่ย นายนี่นางนี่ต้องท่องให้ได้นะ
ใช่คือเราก็กลัวแล้วแต่ว่าพี่ยุงที่ผมมองโดยตรงนะลูกศิษย์ลูกหาที่มาเนี่ยคือบางคนน่ะพอเขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขามากราบเนาะท่านเป็นพระอริยะก็คือพระที่กราบได้สนิทใจอยู่แล้วอะเวลาสิ่งที่ท่านส่งออกไปอะมันคือกำลังใจของเขา
ครับ อืม
เขาก็จะไปต่อสู้งานของเขาได้ไง
อืมอืม
บางคนเนี่ยกำลังใจมันน้อย
อืม
เราจะไปพึ่งอะไรก็ไม่ได้นะพี่ยุงเราต้องมาพึ่งพระที่อยู่ในใจของชาวพุทธอยู่แล้วหลวงพ่อให้กำลังใจแหละ
อืม
ให้กำลังใจ
หลวงพ่อขยันขนาดนี้ถ้าผมขี้เกียจผมอายหลวงพ่อเลย
นั่นแหละก็คือเฮาสัมผัสเขาหันน่ะหลวงพ่อมันว่าขยันตั้งหลวงพ่อขยันมาแต่แรกเลย
เนี่ยหลวงพ่อทำให้เห็นเลย
แม่น
หลวงพ่อทำให้เห็นตรงๆนะถ้าหลวงพ่อนั่งสบายๆเนี่ยอยู่ในที่แบบมีแอร์ตลอดไม่ใช่นะเดินตลอดอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกก็เดินดูงานไปกราบพระเกจิอาจารย์ตลอดเวลาคือให้เกียรติทุกท่านผมสังเกตอยู่เสมอเสร็จงานหลวงพ่อเดินมาแทนที่หลวงพ่อจะมาพักมาสบายๆหลวงพ่อก็นั่งให้พี่น้องที่มาไกลๆ
ซุมมาหาเฮาทุกข์กับเฮาเฮาก็ต้องให้ความเมตตาเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าทุกข์กับเฮาเขาเจ้าจะมาหาเฮา
ครับ พอลำบากกว่าเราก็ทุกข์ใจ
แม่นแม่น
ทุกข์กว่าเรา
แม่น
ดังนั้นเราสบายแล้ว
แม่นเฮาสบายแล้วถือว่าสบายสุดแล้ว
ครับ
เขาจักสิไปแบกหามรับจ้างว่าสิได้มีค่ารถมาหาเฮาแม่นบ่ซั่นนะ
ครับ
คนบางคนก็ค่าแรงมาละ200-300แต่ว่าเขาคิดฮอดเขาศรัทธาเขาอยากมา
ครับ
หลวงพ่อก็เลยจำเป็น
เข้าใจแล้ว
รับคน
แม้กระทั่งเมื่อกี้เนี่ยหลวงพ่ออยากจะเดินไปเองด้วยที่ตรงนั้นนะ
แม่น แม่น
เพื่อไปดูไปบอกว่าหลวงพ่อกำลังทำอะไรอยู่แต่เห็นญาติโยมมาตรงนี้แล้ว
ญาติโยมนี่มันก็ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้
เดี๋ยวตวนเขา
สงสารเห็นแววตาเขามานั่งรอ
แม่นมันล่อก็ว่ามันล่อธรรมดาที่เขามาหาเฮาเติมน้ำมันมาเท่าไหร่บางคนก็ค่าแรงมาละ350 400น่ะ
ครับ
แต่มาด้วยความศรัทธามาพ่อได้เห็นมาพ่ออยากได้หันได้นี่ได้รูปแผ่นเดียวไปเมียบูชาเขาก็ดีใจแล้วเฮาก็ให้พรให้ศีลเข้าไป
ครับ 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 ผมยิ่งมาถ่ายหลวงพ่อทำให้ผมมั่นใจว่าทุกการกราบเท้าคนคนหนึ่งได้เนี่ยเรากราบได้ยิ่งสนิทใจวันนี้ผมยิ่งกราบได้ยิ่งสนิทใจเข้าไปอีก
ขออนุญาตเสริมมีคุณแม่เข้ามาน่าจะน้องเขาป่วยมะเร็งใช่ไหมพ่อแล้วโทรมาครับเขาขอกำลังใจหลวงพ่อเคาะผ่านโทรศัพท์ไปเลย
ครับ
แกบอกขอให้อยู่อีกสัก3 ปี 4 ปีก็ขอพรหลวงพ่อ
อืมอืม
แกเป็นมะเร็งอยู่
อืม
แต่
เนี่ยหลวงพ่อก็ให้กำลังใจไป
มะเร็งไม่ต้องกลัว พวกมันเป็นโรคมะเร็งนี่ขี่รถตายหงตายหาก่อนพวกนี้เยอะแยะ
จริงด้วย
จริง
จะไปกลัวมันทำไมความตาย
มะเร็งเป็นยังไม่ตายนะแต่ไอ้ขี่มอไซค์ประมาทขี่มอไซค์คว่ำเนี่ยตายหาเลย
อยู่ ใช่
ตามตายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่โรคมะเร็งมันไปโทษมันไม่ได้หรอกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมันแล้วแต่บุพกรรมมันนะยกตัวอย่างแบบ
ครับ ครับ
อยู่ตรงไหนมันก็ตายอยู่ตรงไหนมันก็เป็นอยู่ตรงไหนมันก็เจ็บเหมือนเดิม
ครับ
แต่รู้จักว่ามันเจ็บมันเป็นหนึ่งก็ถือว่าเขามาจดหมายมาเตือนเราเรื่องทำคุณงามความดี
เขามา อ๋อ
หรือว่าเป็นจดหมายจากจ่ายมพบาลนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนการเป็นมะเร็งหรือการเป็นโรคเนี่ยก็คือเตือนว่าเรามีเวลาอยู่บนโลกนี้ให้ทำความดี
เข้ามา
ทำความดี
ใช่ดีกว่าแบบตายปัจจุบันทันด่วนไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้นะอันนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับตายแบบไม่รู้ตัว
อันนี้ยังรู้จักว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งที่โทรศัพท์มาเขายังรู้จักทำบุญแล้วหนูเป็นโรคมะเร็งนะน้องพ่อหนูขอทำบุญให้อยู่ได้เท่าไหร่จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้มันเราก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยๆเขาได้สร้างคุณงามความดีแล้ว
ได้ทำบุญแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
มีคนหนึ่งแกอายุเยอะมากแบบนี้แกตายแบบไม่ได้ ไข้ได้ป่วยแกก็ไปเถียงกันกับจ่ายมพบาลบอกว่าเอ้าทำไมถึงไม่เตือนผมก่อนผมยังไม่สะสางพินัยกรรมอะไรให้ลูกให้หลานแล้วมาให้ผมตายแบบนี้แล้วลูกหลานมันจะไม่มีปัญหาหรือจ่ายมพบาลแล้วเอาฉันก็มีจดหมายเตือนคุณไปตลอด เตือนให้ดูเอ้าผมไม่เคยเห็นจดหมายไม่เห็นจดหมายยังไงก่อนที่วันเธอจะตายเนี่ยเธอไปเผาเด็กคนหนุ่มที่รถชนตายอายุเท่าไหร่แกก็บอกอายุ20 ปีเอ้าก็ไม่ใช่จดหมายของฉันที่เตือนไป
อ๋อไอ้ที่ไปงานศพนี่จริงๆก็คือจดหมายละแค่เราจะคิดได้หรือเราจะรู้ไหมว่านั่นคือจดหมาย
นั่น นั่นเขาให้ไปพิจารณาแล้วสักวันหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ไปฟังสวดกุศลธรรมาเฉยๆนะ
อ๋อที่เราไปงานศพเนี่ยจริงๆแล้วไปเพื่อเห็นว่าวันหนึ่งเราก็เป็นแบบนั้น
เราจดหมายของจ่ายมพบาลเตือนเราเลยถือว่าเป็นจดหมายเลยล่ะ
ครับ
หลวงพ่อถึงยกตัวอย่างหลวงพ่อคูณบอกนะเขาเตือนแล้วมึงอย่าประมาทนะมึงต้องเร่งสร้างคุณงามความดีมึงจะเชื่อแต่เครื่องรางของขลังมันไม่ได้ต้องเขาพูดอยู่เสมอคำนี้
ครับ
ถือว่าเขาเตือนนั่นนี่แหละหลวงพ่อถึงบอกว่าถ้าหลวงพ่อเป็นโรคร้ายนี่หลวงพ่อจะรีบนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรมีอะไรสละออกให้หมด
ครับ
ไม่แบกภาระไปภายภาคหน้าหลวงพ่อถึงบอกพวกเป็นโรคมะเร็งก็อย่าไปกลัวเถอะมันตายก่อนเรายังเยอะแยะหลายคนนะให้กำลังใจไปบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายก็มี
ครับ
แต่ยังดีว่าเรายังมีเวลาได้ทำคุณงามความดีอาจหมอให้เวลาเดือนหนึ่งในเวลาเดือนหนึ่งเราเล่นทำคุณงามความดีคิดแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆนะ เพราะไปแล้วมันจะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ
ครับเข้าใจแล้วดังนั้นการเคาะหัวของหลวงพ่อจริงๆก็คือเตือนสติใช้ชีวิตอย่าประมาท
เท่านั้น
ไม้นี้ขอดูอีกทีครับหลวงพ่อครับไม้นี้หลวงพ่อได้มายังไงเป็นไม้วิเศษ ไม่ใช่เลย
ไม่หวายหลวงพ่อไปให้เขาเอามาจากในตลาดแต่เป็นหวาย
ไม่ได้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย
ไม่เป็นหวายมันเหนียวดีเลยใช้ตรงนี้ มันมีอยู่ไหมล่ะไม้ศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้
มีไหมครับหลวงพ่อ
ก็ไม่มีหรอกถ้ามันมีไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต้องไปทำมาหากินหรอกเอาไม้หรอกเคาะหัวให้คนเป็นเศรษฐีหมดเลย
เข้าใจแล้วครับดังนั้นจะรวยจะลืมตาอ้าปากได้
ต้องทำมาหากิน
ทำมาหากิน
ทำมาหากินอย่างเดียวแม้รวยแล้วนอนอยู่เฉยๆมันก็บวชดิ ประมาทในชีวิต
ครับหลวงพ่อไหนๆละวันนี้ขอมงคลให้ลูกศิษย์นิดนึงครับหลวงพ่อ
นี่ก็ขอก็ให้อยู่เสมอ
ครับ จะไม่ประมาทนะครับหลวงพ่อครับรักษาชื่อเสียงนะครับรักษาศรัทธาไว้
ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์มันต้องเคาะผมตรงนี้เกิดได้
เดี๋ยวผมขอนิดนึงหลวงพ่อครับถ้าไม้เรียวนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงเป็นปาฏิหาริย์จะต้อง
ผมตรงนี้ต้องเกิดได้
พี่ป้อมก็อยากเกิดเหมือนกันหลวงพ่อ
นั่นแหละแต่ผมนี่แหละแต่ว่ามันทำไม่ได้มันเลยไม่เกิดนี่แหละ
เนี่ย เราก็หาเพื่อนอ่ะ
ครับขอบคุณครับสาธุครับ
สา
เข้าใจแล้วว่าไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือไม้กายสิทธิ์ที่หลวงพ่อสุริยันท่านใช้เคาะหัวสานุศิษย์พี่น้องประชาชนที่มากราบท่านเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับไม่ได้เคาะแล้วรวยไม่ได้เคาะแล้วเป็นเศรษฐีแต่การเคาะหัวนี้นะครับหลวงพ่อตั้งใจให้เป็นปริศนาธรรมเคาะแล้วให้มีสติเคาะแล้วให้ขยันทำมาหากินเคาะแล้วให้รู้ตัวอย่าได้ใช้ชีวิตประมาทนั่นเองครับผมบอกเลยนะครับนี่คือปริศนาธรรมนี่คือธรรมะที่ยิ่งใหญ่ และสามารถใช้ได้จริงไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ไม่ได้มีอภิญญาแต่นี่คือธรรมะของพระที่เอาไว้สอนคนให้ทำจริงทำแบบไหนได้ผลลัพธ์แบบนั้นทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วขี้เกียจไม่ทำมาหากินก็อดอยากใครขยันกตัญญูซื่อสัตย์ก็มีกินมีใช้ลืมตาอ้าปากได้นี่คือธรรมะแห่งความจริงของหลวงพ่อสุริยันครับดังนั้นสุดท้ายนี้นะผมฝากไว้นะครับคุณสามารถไปทำบุญกับวัดใดก็ได้ใกล้บ้านของคุณย้ำนะครับไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับไปเข้าวัดฟังธรรมมีศีลห้านะครับรักษาความดีงามไว้ในใจที่วัดใกล้บ้านคุณวัดไหนก็ได้หรือว่าถ้าคุณอยากจะมารับธรรมะดีๆอยากจะมากราบหลวงพ่อสุริยันเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้วก็คุณมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามดูสักครั้งครับผมบอกเลยครับผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาถวายงานหลวงพ่อสุริยันได้มารับใช้ท่านได้มาเผยแผ่ธรรมะที่ท่านสอนและผมก็นำมาปรับใช้ในชีวิตของผมจริงๆจนทุกวันนี้ชีวิตผมดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองเกิดจากนำธรรมะดีๆนำไปปฏิบัตินำไปใช้ในชีวิตครับผมเชื่อหลวงพ่อได้เคาะหัวผมแล้วนะครับผมจะระลึกไว้ว่าจะต้องมีสติระลึกถึงธรรมะของหลวงพ่อไว้เสมอสิ่งเหล่านี้และคำสอนของหลวงพ่อสุริยันผมจะจำเอาไว้จนวันตายครับและสุดท้ายนี้ผมขอให้คุณได้รับมงคลชีวิตได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าวังน้ำเย็นและคำสอนมงคลชีวิตของหลวงพ่อสุริยันใครได้สิ่งนี้ไปขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยครับสาธุ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า